สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เรือมเหศวร โดนแทงสูง เลยไปไม่เป็น
วันนี้ก็นะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษ FC ทุกท่านนะครับที่นะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเพราะว่าช่างยันก็มีภารกิจนะครับพา ลูกสาวนะครับไปแข่งขันกีฬานะครับหมากรุก นะครับระหว่างโรงเรียนนะครับ ก็นะน้องไหม นะไปแข่งรุ่น U18 ก็ได้มาอีก1เหรียญเงิน <laughs> โอ้โหที่หนึ่งยังไม่เข้าสักทีนะก็นะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปนะครับแต่ว่า ครั้งนี้นะครับก็ มี4แต้มเท่ากับแชมป์นะครับนะ ก็ไม่แพ้ใครเลยเหมือนกันนะครับแชมป์ก็เหมือนกันนะฮะไม่แพ้ใครเหมือนกันนะฮะแต่ว่า เขาเรียกว่าไทเบรกนะเราแพ้เข้าไปนะจุดหนึ่งนะครับก็เลยทำให้เราได้ เหรียญ เงินไปนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมช่างยันนะครับเอามาเล่นหมากรุก กันนะครับสไตล์ช่างยัน วันนี้ก็จับคู่มาเจอกับคุณ user ตามท้ายแล้วกันนะฮะ868นะครับ ช่างยันนะครับก็นะ FC จะทราบไหมนะวันนี้เราจะเล่นเป็นรูปไหนนะก็ <laughs> มายงขวามาอีกโอ้โห เจอเรือมเหศวรเข้าแล้วนี่เอาขุนขึ้นไปเลยแล้วยกม้าเข้าไป ม้าไปตีม้า แอป โอ้โหนะต้องขอว่าร้อยนะขอโทษนะเพื่อนๆ FC นะแอปก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับก็ต้องให้เขาไปนะโอ้โหเรือมเหศวรจังหวะนี้เห็นยังไม่มาสักทีช่างยันแทงสูงไปแล้วกินตัดไปกินตัดไปโอ้ เรือ โอ้โหเรือประกองกระยอนนะไทยใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เอามาขายเม็ดขายเม็ดขายเม็ดแบบนี้เราเอาไหม เราเอาไหม เรายังไม่เอา มาขายแบบนี้ไม่เอาแบบ เขาเรียกอะไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้เอาเม็ดขึ้นไปก่อนแทงเม็ดแทงเม็ดป่ะแทงอ้าวแทงเม็ดแทงเม็ดเรากินก่อนได้ไหม เอาคนขึ้นมาเอาไม่เอา กินก่อนเลย เขากินมาเราก็กลับมาได้นะเขากินเม็ดเรา ก็ยังกลับมาได้เขากินขึ้นไปเราก็ขอทีขึ้นไปเขากินจังหวะนี้เรากินควบเข้าไป เอาแทงโคนสวนเข้ามาแล้วก็โคนขึ้นไปรับ โอ้โหรู้สึกจะเล่นเป็นเกมไวนะแทงมาอีกแล้วโอ้แทงมาเราเอาโคนอยู่เอามากลับมาก่อนนะ มากลับมาก่อนกลับไปไหม กลับไปหรือเปล่านะ แหมเรือไม่สวนเอากินตัดเข้ามาแล้วกินโก้เข้าไปขุนลุยเลยกินลุกไหมไม่กินอีกไม่กินอาจจะตีลุกตีลุกเอาเบี้ยไปแทงเอาให้กินให้กินให้กินเม็ดไปเลยอ่ะโอ้กินตัดเข้าไปอีกแล้วโอ้โหกินโก้เข้าไปโอ้โหคู่ต่อสู้คนนี้นะ แม่ บุกนะบุกจริงๆนะโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นจังหวะนี้ปูเบี้ยเข้ามาปูเบี้ยเข้ามาเอามายกไปไหมมายกไปมายกไปนะยังเป็นสไตล์เดิมของมายงขวา เอาเรือมาลองไว้ โอ้โหเรือคู่ต่อสู้นะมาอยู่ตรงกลางไม่ได้ใช้เอาแทงสวนเข้ามาก็แทงขัดเข้าไป นะเราไม่กินเราไม่ไป เราไม่ออกสักอย่างนะ พื้นที่เรา ตรงกลางเราดีกว่าเอาเรือมากดเอาเรือมากดเรือมากดเราเรือมากดเราเรากดเขาได้ไหมเรือมากดบ้างได้ไหม ย่อย่อย่อเอาย่อกินสองย่อกินสองอ่ะเราจะกินสองนะ ย่อไว้ก่อน แต่นี้เขากินเราไม่ได้นะเอามาผูกมาผูกเอามาผูกไม่มีประโยชน์ กดไว้อีกโอ้โห กดไว้อีก โดดม้าหนีออกไปไม่งั้นกินนะครับนะ โดดม้าออกไปเพราะว่ามี เรือมีคนผูก หมาไปหมาไปอ้าวหมาไม่ไปแบบนี้ก็โดนสิครับโอ้โห เอาเรือมาผูกก็ผูกอะไรอยู่ผูกโคนเหรอ ผูกโคนแบบนี้เอาเรือกินมาก็เข้าไป ก็กินมาแล้วก็กิน กูเข้าไป โอ้โห แบบนี้สงสัยคู่ต่อสู้จะรีบเดินนะไม่รู้จะรีบไปไหนนะฮะรีบไปไหนไปไหนเอาคุณเข้ามา เรือเหลืออยู่ลำเดียว ตบเด็กก่อนได้ไหมกินเบี้ยก่อนเอากินเบี้ยก่อนเอากินของชำร่วยไปก่อนแล้วกันนะไม่มีอะไรผูกไม่ได้นะเอาเรือลงไปด้านล่างกินก่อนกดเข้าไปก่อน โอ้จะมาโอ้มากดมากด กดขุนมากดขุนมากดขุน มากดไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์แน่นอน แบบนี้ก็เอาเรือกินเบี้ยอีกนะ แบบว่าของชำร่วยกินไปก่อนเอามากดกินกดเข้าไป ของชำร่วยต้องกินนะต้องกินม้าก็ขึ้นไม่ได้เรือก็กินม้าไม่ได้มีม้าอีกตัวหนึ่งเอาออกไปเอาเรือออกไป ไม่ได้คุณจะเอามาออกแบบนี้ผมไม่ยอมผม ผ่องไปก่อนผ่องไปก่อนขึ้นไม่ได้นะต้องลง เอาถ้าลงแบบนี้เอา ลงแบบนี้ ผ่องกินเรือ ตัดขา เราเอาม้าไป เอาอะไรไปได้ เอาเม็ดไป เม็ดไปก็ไม่ได้ เม็ดไปได้ปะเม็ดไป เม็ดไปดีไหม เม็ดไปเขากินม้า เขากินไม่ได้อยู่ดีนะ โอ้ถ้าเอาเรือตีผ่องเขาลำนี้ปิด เขาลำนี้ปิด เขาลำนี้ปิด ขยับขุนก่อนหลบก่อนดีกว่า นะ คู่ต่อสู้ส่งสติกเกอร์นะรัวๆเลย แบบว่ามีเรือ มีเรือเหรอ มีเรือ โอ้โห นะ ยิ้ม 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 เอาม้าไป เอาอะไรไปไม่ได้ จังหวะนี้เอาอะไรไปได้เหรอ เอา ขยับเรือออกก่อนนะ ขยับเรือออกมาปุ๊บ ขยับเรือออกมาก่อนนะ เราอาจจะต้องตัดเรือออกนะ เพื่อ ก็เรียกอะไร เพื่อจะได้มีตัวเล่นเยอะๆนะ โอ้โห ตอนนี้ก็บานหมด เอ้า โอ้โห เอาเรือออกไปด้านข้างแบบนี้นะ พองเลยไหม พองเข้าไปไหม พอง เขาขึ้นมากินเรือเขาเอามากิน โอ้โห โอ้ ได้มันได้เสียวไส้ แบบนี้ยังไงดีนะ จริงๆผ่องก็ดีเหมือนกันนะ เอาไง เอาไงจะผ่องหรือจะเอาเม็ดเลื้อยขึ้นไป เอาเม็ดเลื้อยขึ้นไปก็ไม่มีประโยชน์ โอ้ ก็ยังเป็นแต้มเดิมอีก โอ้ เราลืมไป ถ้าเราลุกปุ๊บเขาก็ปิดแต้มเดิมอีก แหม แหม โดนหลอกซะแล้วนะ นะ แบบนี้ก็เอาตัวอื่นแล้วกันเนาะ ขยายหมาก แต้มนี้ดูแล้ว ก็ไม่มีอย่างอื่นก็ นะ เดินเบี้ยเข้าไปแล้วกันเนาะ โอ้โห ลืมไปว่าถ้าตีลูกเขาปิดอีกนะ เขาจะออกตรงนี้ อ้าว ก็กลับมาจังหวะนี้ก็ นะ ขอที่เดินก่อนหนึ่งทีนะครับ เอาเม็ด หรือหงาย หงายไปก่อนนะ เขาขึ้นมาไม่ได้ อ๋อ มาจับกินเรือ เอ้า แล้วเรือลำล่างอยู่ใครครับ ตีพองเข้าไป โอ้โห กูต่อสู้ เอ้า ปิด ยิงปิด ยิงโดนกินกุ้งเข้าไปอีก โอ้ my god เอาปิด ปิดแบบนี้ไม่ไหวแล้วครับ เอาเรือกินเรือ กบเข้าไป โอ้โห โอ้ ได้มา2ตัวนะ พอคุ้ม พอคุ้ม ไป นะ ดันเบี้ยยัดเข้าไปหงาย เอา ออกไหน ออกไม่ได้ ดันเข้าไป ไม่ โอ้โห ไม่ให้มานะ โอ้ กองทัพนะ เขาเรียก ทัพไทย ก็เรียกเป็นสมัยก่อนนะ กองทัพงูเห่า เรามาช่วยกันนะ โอ้โห ใครเคยได้ยินบ้างนะฮะ เอาจับกินเบี้ยก่อนนะ ของชำร่วย จับกินเบี้ย อ้าว ไม่ให้กิน ไม่กิน อื้อหือ ไม่ให้กิน ไม่ให้กิน เราทำไง กินอะไรได้ กินไปก็ยังได้นะแต่เราไม่กินนะเอาไม่กิน ขยายตัวก่อน ขยายตัวก่อนนะถอยคนกลับมา คู่ต่อสู้ไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับเอาโคนขึ้นไปรับเอาโคนขึ้นไปแทง ยังไงคู่ต่อสู้ยังไงนะฮะ ส่งสติกเกอร์นะให้หัวใจเรารัวๆเลยอ้าวถอยกลับไปแล้วเราไม่มีเรือนะต้องค่อยๆเดินนะกระดึบกระดึบเข้าไปนะยันเข้าไปดันโคนเข้าไป <laughs> คู่ต่อสู้ขยับเข้าไปขยับเข้าไปหงายเข้าไปอีก หงายเข้าไปอีก เอาตีวงล้อมเข้าไปเอาอะไรไปดีเอามาเอาเบี้ยหงายกลับมานะ ทางนี้เขาออกไม่ได้นะออกมาไม่ได้ออกมาไม่ได้ไม่ให้ออกมาก็มาอยู่หลังบ้านอย่างเดียว เราไม่สนอยู่แล้วนะเราไป นะ หาขุนเอาตีลุกเราก็ไม่ได้นะจะกินเบี้ยอ๋อกินเบี้ยริม กินเบี้ยริมปล่อยมั่งนะปล่อยมั่งเอาไปเข้าไปอีกนะจะกินเบี้ยเขาฟรีมั่งนะ เบี้ยเขาขาดนะก็ขึ้นมาก็ไม่ได้นะ ตีลุกเราก็ไม่ได้ เอาแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันเอากินโก้เข้าไป นะเขากินบ้าง กิน ไปกินไปเราก็กินโก้เข้าไป นะ เอาแต้มนี้โอ้ เขาจะกินเบี้ยเอาขุนขึ้นเขาตีลุกไม่ได้ ได้ไหม เอาอะไรดี ขุนขึ้นไป ขุนขึ้นไปเอาม้ามาผูกมาจับ โอ้ ตัวมันเยอะจังนะตาลายไปหมดนะ เดินอะไรก็ดีไปหมดนะ แต่วันนี้ก็ มัวไปทีนึงนะ เอาจับอะไรเข้าไปตานั้นน่ะ จับอะไรก็เดิน แล้วอะไรเดีย อ่ะ เบี้ยไปแล้วกัน มาไปไม่ได้มาไปไม่ได้มาไปก็ไม่ดีเอาเบี้ยไปแล้วกัน ตีวงล้อมเข้าไปนะเขากินเราพองเข้าไป แล้วก็แหมเราชอบนะพองเข้าไป เพื่อความบันเทิงเอาหลบไปอีกหลบไปอีก แบบนี้ก็ เอา มากลับมาได้ไหมมากลับมา มากลับมาก่อนมากลับมาก่อนนะมากลับมาก่อน แล้วก็ คนต่อสู้ไปไหน โอ้ อ๋อจะออกจะแทงโอ้ยเขาจะแทงม้าด้วย จะออกด้วยเขาจะแทงม้าเราด้วยอะทำไงดี ทำไงดี แต่นี้เรา โอ้ เขาแทงไม่ได้ เขาแทงไม่ได้เขาแทงโดนหลอกหลอกหลอกเอาเบี้ยไป อย่าแทงนะอย่าแทงนะแทงมาแบบนี้ผ่องเข้าไปโอ้โห เขาลืมแหมมีตาลูกคาดเอากินกรวบเข้าไป โอ้โห แบบนี้ ไม่รู้จะเดินอะไรเป็นอะไรแล้วเอาขุนยัดเข้าไปอีกหนึ่งตัว โอ้โหคู่ต่อสู้พลาดนะคิดว่าดันเข้ามาแล้วก็ได้เอาได้แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ผ่องเข้าไปอีกเอา แหมหลบแบบนี้เหรอเอาหงายไม่ได้นะหงายกิน หงายเอาหงายก็กิน กวบเข้าไป โอ้โห เอาขึ้นไปแบบนี้กลับมาก่อนไม่ให้ออกออกไม่ได้เข้ามาทางเดิมเข้ามาตาเดิมไหม กลับเอากลับเข้ามากลับเข้ามาเอาขุนเข้าไปเลย ขุน ดันเข้าไปอีกเอาขุนเข้าไปอีกขุนเข้าไปอีกโอ้โหม้าสองตัวไม่ต้องใช้นะมั้ง เยอะไปเอา เม็ดเข้าไป เอาเม็ดเข้าไปโอ้ ขุนเข้าไปเอาแบบ เอาทหารเรียงแถวเนี่ยลุกเข้าไป แล้วก็เอาเบี้ยแทง แทง ลุกเข้าไป จนสวยงามโอ้โห นะ ทหารเรียงแถวนายพลไม่ต้องนะฮะพลทหารจัดการให้เอง ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กันเยอะๆนะครับวันนี้ก็นะฮะ กลับมานะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย